สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Royale นะครับวันนี้จะมาสอนฟาร์มของทุกอย่างในเกมนะครับเอาก็ง่ายๆคือมาบอกนะครับว่าแต่ละโหมดเนี่ยฟาร์มอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็วิธีการฟาร์มของในเกมทุกอันเลยนะครับณตอนนี้พอจะรู้ทุกอันแล้วว่ามันหายังไงนะครับก่อนอื่นใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมนี้ฟาร์มของยังไงฟาร์ม reroll ยังไงแล้วก็ฟาร์มเพชรยังไงนะครับก็ง่ายๆคือคลิปนี้น่าจะรวมทุกอย่างภายในเกมเลย แล้วเดี๋ยวการ AFK ค่อยสอนกันในคลิปหน้าละกันนะครับมาสอน AFK เราจะฟาร์มได้สอนฟาร์มทั้งคอมแล้วก็โทรศัพท์เลยนะครับเมื่อกี้ติดลิ้นพันนิดหน่อยขออภัยด้วยเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ ฟาร์มของในเกมทั้งหมดเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้ โอเคช่างมันนะครับโอเคเมื่อกี้เหมือนเห็นใครลอยไปเมื่อกี้น่าจะตอนที่กด teleport นะครับโอเคเนาะมาเริ่มต้นกันที่เพชรละกันนะครับ นี่จะเป็นปัจจัยหลักที่น่าจะต้องการกันทุกคนนะครับ วิธีการฟาร์มเพชรนั้นมีหลายโหมดมากนะครับ แทบจะทุกโหมดเลยที่ลงแล้วได้เพชรนะครับ เรียกว่าทุกโหมดเลยก็ได้เนาะ โหมดในเกมนี้มีทั้งหมด 3 โหมดหลักๆนะครับ จริงๆก็เรียกว่ามี 4 โหมดแยกออกมาได้ไหมก็น่าจะได้นะครับ อันดับแรกเลยคือการลง story นะครับ เคลียร์ทั้ง Easy Normal แล้วก็ Hard ทุกอันนะครับ เราจะได้เพชร ทุกรอบเนี่ยเวลาเราลงครั้งแรกเราผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Easy Normal หรือ Hard ในแต่ละด่าน ถ้าเราลงครั้งแรกเราจะได้ทั้งหมด 100 เพชรนะครับ แน่นอน อันนี้คือได้ 100 เพชรแน่นอนเป็นโบนัสเนาะ ส่วนเพชรที่จะบวกตามโหมดที่เราได้นะครับ Easy ได้เพชรทั้งหมด 45 เพชรนะครับ ส่วน Normal ได้ 50 เพชร และ Hard ได้ 60 เพชรนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นการฟาร์มเพชรเนาะ ส่วนของที่ได้ในนี้ก็จะมีเป็นของ Evo ด้วยนะครับ มี reroll ด้วยนั่นเอง แล้วก็เป็นของ Up Level นะครับ พวก Apple พวกกับ Bean นี่เป็นของ Up Level เนาะ ส่วน Scouter นะครับ Radar แล้วก็ Tapas นี่เอาไว้ Evo นั่นเอง reroll นี่คือเอาไว้สุ่ม trade นะครับ นี่ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการฟาร์ม reroll แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ Infinity นะครับ Infinity ลงแล้วได้เพชรเหมือนกันนะครับ ทุกๆ 10 wave จะได้เพชรน่าจะประมาณ 50 เพชร ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยหรือ 60 เพชรนั่นเองเนาะอ่ะก็จริงๆ พี่จะสอน AFK ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับการฟาร์มเพชร Infinity กี่ wave คุ้ม เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกไปทีนึงอ่ะแป๊บๆเราได้ 3 คลิปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอีกโหมดหนึ่งนะครับ จะมีอีกโหมดหนึ่งที่เรียกว่า raid นั่นเองนะครับ การลง raid นั้นจะคัดคนมากๆ เพราะว่าโหมดนี้ยากมากๆนั่นเองนะครับนี่ไอโหมด raid ตัวนี้เนาะอาจจะต้องใช้ตั๋วนี่นะครับ ตั๋ว1กับตั๋วเนี่ยใช้โกอยู่ที่ 2,000 นั่นเองนะครับ เวลาเราลงนะครับ เวลาถ้าเราผ่านนะครับ เราจะได้เพชรแน่นอน 100 เพชรนะครับเราก็ได้ของตามนี้เลยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีฟาร์มเพชรแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่พี่แนะนำเลยคือการลง Infinity หรือการลง Story นั่นเองนะครับ ในเกมนี้ลง Story มีโอกาสได้ reroll 5% เลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับแล้วก็ถึงด่านมันจะดูยากไปนิดนึงแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าทุกคนน่าจะเล่นผ่านกันเพราะว่าทุกคนเก่งกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นการวิธีฟาร์มเพชรเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวถ้าเรื่องของการเจาะลึกรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาลง detail อีกคลิปหนึ่งนั่นเองเนาะมาในส่วนของสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือ reroll นะครับ reroll จะมี 3 วิธีหลักๆเช่นเดียวกันนะครับจริงๆก็เหมือน story เลยเหมือนฟาร์มเพชรเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกโหมดหนึ่งเข้ามาคือ Rift นี่นะครับจริงๆฟาร์มเพชรใน Rift ก็ได้แต่แนะนำฟาร์ม reroll ใน Rift ดีกว่านะครับสิ่งที่เรียกว่า Rift ในเกมนี้คือ Challenge นะครับจะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงเป็นการสุ่มโลกมานะครับเดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่วิมันก็น่าจะมา 20 วิเดี๋ยวเราอธิบายกันก่อนนะครับมันจะเกิดเป็น Rift เป็นวงกลมๆรูปกลมเกิดเป็นเรียกว่าเป็นประตูมิติละกันนะครับในการวาร์ปเข้าไปอีกโลกหนึ่งเพื่อที่จะกะลงนะครับลงฟาร์มของนั่นเองเนาะ Rift เนี่ยจะมีระดับทั้งหมดตอนนี้ที่เห็นนะครับมีทั้งหมด3ระดับคือ Rare Epic แล้วก็ Legend นั่นเองนะครับนี่เกิดพอดีนู่นเกิดข้างบนนู้นนะครับ การลง Rift แบบนี้เราจะได้ของตามนี้เลยนะครับนี่และมีโอกาสได้เร็ว 50% ในโหมดของตัว Rare นะครับใน Epic เนี่ยไม่แน่ใจว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะลืมไปแล้วแต่ Legend ได้ reroll 100% แน่นอนและสุ่มจำนวนในการได้ด้วยนั่นเอง ในสำหรับ Rift ในโหมด Legend นะครับที่มันเป็นระดับ Legend เนาะมันจะสุ่มของที่ได้ด้วยนะครับว่าไม่ใช่ดิเรียกว่าเพิ่มของที่เราจะได้ในการลงนี่เราเห็นว่า Lucky Potion ตัวนี้จะได้อยู่ที่ 50% แต่ใน Rift ระดับ Legend จะได้ 100% และมี Super Luck มาให้นั่นเองเนาะขออนุญาตไปลงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจริงๆก็พูดอธิบายไปเลยแล้วกันสำหรับการฟาร์ม reroll ในเกมนี้มีอีก 2 วิธีคือการลง story แล้วก็ raid เหมือนกันนะครับลง raid เนี่ยมีโอกาสได้ reroll 5% เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ story ก็ได้ 5% เนาะส่วนใน Rift จะเป็นโหมดที่ฟาร์ม reroll ที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้เพราะว่ามันได้มีโอกาสได้ถึง 50% และถ้าเป็นระดับ Legend จะได้ 100% เลยนั่นเองนะครับแต่มันจะสุ่มจำนวนที่เราได้นั่นเองก็ไม่ชัวร์ว่าเอ้ยเราจะได้มากได้น้อยอยู่ที่ดวงนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับส่วนของ EVO มันจะอยู่ตามด่านต่างๆเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับขออนุญาตลงโหมด Rift แป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดตอนจบให้ดูว่ามันได้ของอะไรบ้างนะครับเนาะอาจจะเร่งความเร็วดูเป็นแบบ timelapse ไปเลยแล้วกันน่าจะง่ายกว่านะครับในโหมด Rift มันจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ว่า raid เนี่ยยากสุดในเกมนะตอนนี้เลยบอกเลยว่าใครลงแล้วไม่มีตัวปวดหัวแน่นอนนะครับคุณจะต้องมี mythic ที่เรียกว่าเป็นตัวเก่งนะครับหนึ่งนะครับตัวละคร mythic ตัวแรกที่พี่แนะนำให้สุ่มคือมาดาระเลยนะครับโคตรจะโกงโคตรจะเก่งแล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนี่เนาะไปเดี๋ยวเราเร่งความเร็วกันเลยแล้วกันนะครับจะได้มาดูกันอีกทีนึงว่าฟาร์มของ EVO กันยังไงนะครับแล้วก็โกจริงๆเดี๋ยวค่อยสอนกันอีกทีนึงนะครับสำหรับเรื่องของโกเนาะจริงๆคนน่าจะไม่ค่อยสนการฟาร์มทองเท่าไหร่เพราะว่ามันสุ่มตัวขายได้เหมือนกันเราสามารถฟาร์มเพชรไปชดเชยได้นะครับโอเคไปเมื่อกี้บอกจะเร่งความเร็วแล้วแต่ก็ยังพูดอยู่ขออภัยด้วยนะครับไปเร็วเราเร่งความเร็วเลยแล้วกันนะครับลิ้นพันแล้วขออภัยด้วยนะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันไม่ว่าจะด้วยปัญหาเน็ตเน่าโทรศัพท์ไม่แรงเครื่องค้างบ้านไฟดับแบตหมด หรือแม่ไม่ให้เปิดทิ้งไว้แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท แต่จะให้ความลื่นไหลและความเสถียรมากขึ้น ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรือค้นหาเว็บ Official ใน Google และโหลดได้เลย อย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ โอเค เราถึงเว็บบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสังเกตได้ว่าบอสเลือดเยอะในแบบหนึ่งนะ อันนี้แค่ basic นะครับ แต่ว่าใน raid เนี่ยบอสเลือดโคตรเยอะเลย นี่นะครับ ถ้าคุณโชคดีคุณจะได้ reroll เยอะมาก แต่ถ้าคุณโชคไม่ดีคุณจะไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้สำหรับการฟาร์ม reroll ในโหมด Rift แล้วก็ raid นะครับ raid คงไม่ได้ลงให้ดูเพราะว่าขี้เกียจลงนะครับ แล้วก็มันจะต้องใช้ทีมดีๆระดับหนึ่งไม่งั้นเราจะแพ้กันนั่นเองนะประมาณนี้นะครับ ส่วนของ EVO เนี่ยมันจะแล้วแต่ตัวละครนะครับ แล้วก็มันจะมีของ up level ด้วย ของที่ up level ดีที่สุดในเกมณตอนนี้คือคัพเค้กนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกของใน story นั่นเองนะครับ ของใน story เนี่ยที่ดูจะดีที่สุดเลยก็คือในด่านนี้นะครับ นี่ด่านนี้นะ เอาจริงเป็นแค่โหมดนี้ก็พอนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงฟาร์มทั้งของอัพเวลแล้วก็ของ reroll นะครับ มาดูในส่วนของ EVO กัน ของ EVO เนี่ยมันอยู่ที่โหมดที่เราลงเลยเนาะอาจจะมีของบางส่วนที่อยู่ในแค่ raid เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถหาได้อย่างเช่นเจ้าของ EVO ของอุนคิโอรานะครับ ของอุนคิโอราจะลงได้แค่ raid เท่านั้นเนาะนี่จะได้เป็นพวกนี้นั่นเอง นี่เป็น Ruby นะครับ ใช้ Ruby ใช้ Hollow Leader Mask นะครับ Mask หรือ Mask ไม่รู้อ่านผิดขออภัย เป็น Soul Candy แล้วก็เป็น Hollow Warrior Mask นี่นะครับหน้ากากกันเลยนี่เลยประมาณนี้นะครับสำหรับของ EVO เนาะส่วนของ EVO Feature ก็จะอยู่ใน raid เช่นเดียวกันแต่อยู่ในอันนี้นะครับเห็นปะแต่มันจะมีลงใน story แล้วได้เหมือนกันครับ แค่บางอันเนาะอย่างเรดาร์กับโทปัสแล้วก็สเกลเตอร์นี่ก็ได้เหมือนกันมีบินก็ได้ยกเว้น Wish Ball นะครับ Wish Ball จะเป็นอันเดียวที่ไม่สามารถหาจากโหมดปกติได้สำหรับการ Evo Feature นะครับ จากที่เห็นตอนนี้ตัวละครที่สามารถ Evo ได้มีแค่ 2 ตัวละครเท่านั้น คือเจ้าอุนคิล่ากับ Fisher เท่านั้นเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการฟาร์มของทั้งหมดในเกมนะครับ ส่วนการฟาร์มโกเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 โหมดหลักๆนะครับ จริงๆก็มีแค่ 2 แหละ เพราะว่ามันมีแค่ story นะครับ story แล้วก็เป็นในส่วนของ Rift นั่นเอง ก็จะมีการ summon เป็นอันที่ 3 เนาะ raid เนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ไปฟาร์มเท่าไหร่นะครับ แต่เหมือนจะได้ด้วยนิดๆหน่อยๆนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ การฟาร์มโกที่ดีที่สุดในเกมคือการสุ่มตัวละครและเอามาขายอย่างที่บอกไปเลยนั่นเองนะครับ มันจะง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเนาะ ส่วนใครที่อยากฟาร์ม AFK ลง story ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะยากนิดนึง เพราะว่าตัวบางด่านมันยากเกินเบอร์เกินไปนะครับ อย่างไอตัวกูนี่ก็จะมีมอนวิ่งไวโลแม่ง20เกือบ100นะครับ โอ้โห ยากไปไหนก็ไม่รู้ถ้าคุณลง hard ลง normal นะครับ ขี้แตกกันแน่นอนเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวปล่อยเกมไม่รู้ว่าเขาจะปรับอะไรมากน้อยแค่ไหน เราทำไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ส่วนการ AFK ขออนุญาตรอเกมเปิดละกันนะครับ อาจจะไม่ก็อาจจะลงเย็นนี้เลย รอดูก่อนละกันเนาะสำหรับการเซต AFK เพราะว่าเผื่อเขาแก้นะครับ เราจะได้ไม่ได้ลงคลิปนั้นเนาะเดี๋ยวข้อมูลมันจะผิดพลาด โอเคนะครับ ใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปตอบกลับให้นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างที่อยากให้แนะนำก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เป็นตัว mythic ตัวละครหลายตัวที่ต้องมีอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้พี่พอจะรู้เรื่องของตัวละครทั้งหมดแล้วว่าตัวไหนเก่งแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวไหนใช้ยังไงบ้าง ตัวฟาร์มเงินตอนนี้มี 2 ตัวคือเจ้านามิกับลาเอลนะครับชอบเรียกไลท์เพราะว่ามันคือรอไลท์เนาะ ก็คือ L ตัวนี้นะครับแทนบูมาเนาะบูมาอาจจะมาเป็นในรูปแบบของตัว mythic ฟาร์มเงินก็ได้รอดูกันละกันเนาะดูฟาร์มเงินง่ายๆคือคลิกที่ตัวละครนะครับมันจะมีรูป ถุงเงินแบบนี้แทนรูปดาบนั่นเองเนาะและแถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับการฟาร์ม reroll นะครับมันจะสามารถรับได้จาก quest VIP นั่นเองนะครับนะตรงนี้เนาะโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการฟาร์มของเกือบทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ถ้าพูดถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปขออภัยด้วยอ่านศัพท์ตรงไหนผิดไปขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ